การกิจกรรมวันนี้แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ ก็ ดูนะครับตามสภาพอากาศนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ถือว่า ในฤดูหนาวเนี่ยแดดจะร้อนมากนะครับ แดดจะร้อนนะครับแดดจะร้อนแล้วก็ เราก็จะ ทำนะครับ ก็คงไม่นานนะครับ คงไม่นานนะครับ
เหมือนจะดี คือเรามองแล้วก็เหมือนว่า มันจะได้ผลจากตรงนี้ คือเราเองเราก็ชอบต้นไม้ชอบอะไรอยู่แล้ว พอมาอยู่ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ
โคกหนองนา576